ขอนำธรรมกวีของท่านอาจารย์รัตนปัญโญมาร่ายให้กับมวลมิตรผมได้รับฟังนะครับ ท่านบอกไว้ว่า ขอบคุณฟ้าอากาศแสงสุรี ให้โลกนี้มีคุณหนุนสดใส ยามเราหนาวร้าวรานสถานกาย เพราะอุ่นไอสุริยาพาบรรเทา ขอบคุณฝนหล่นราดสาดลงโลก ให้ชุ่มโชคโลกสวยรวยด้วยข้าว พืชให้ผลคนได้กินถิ่นโลกดาว สัตว์ได้เน่าแพร่เผ่าพันธุ์ไปยันตาย ขอบคุณกาลเวลามีค่ายิ่ง ให้ทุกสิ่งพึ่งพาและอาศัย พยุงชีพดับชาติยามขาดใจ แม้ปีใหม่ปีเก่าเท่าเท่ากัน